สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights at Freddy's fan game Welcome to Tealerland นั่นเองครับผมนะ เกมนี้เป็นแฟนเกมเฟรดดี้อันใหม่ที่มาแรงที่สุดช่วงนี้ครับผมนะ เพิ่งจะออกมาไม่นานและมีแค่ demo ด้วย แต่ผมเห็นยูทูบเบอร์สายเฟรดดี้ชื่อดังต่างชาติเขาเล่นกันเพียบเลย ผมก็เลยรู้สึกสนใจว่าเกมนี้มันมีดีอะไรให้ผมนะ แต่อย่างแรกที่บอกได้เลยกราฟิกน่าจะดีโคตรเพราะเปิดมาหน้าเมนูนี่ก็ดึงดูดแล้วผมนะ มันจะเป็นยังไงมันจะยากแค่ไหนเราต้องเจอกับตัวอะไร อาจจะเป็นตัวใหม่ที่ไม่ใช่เฟรดดี้เลย ผมไม่รู้อะไรสักอย่างผมนะ <laughs> ผมก็จะมาลองให้ทุกท่านแล้วเราก็มาเล่นพร้อมกันครั้งนี้เลยก็แล้วกันโอเค New Game เลยแล้วกันมา Tealerland Tea นี่คือน้ำชาเนี่ย
Greetings, valued employees.
อื
It is with a heavy heart we announce the plans to close and tear down the last Teeler location still standing,
ม โอเค อ้าว เวรกรรม อืม
the Teelerland
เราต้องปิดร้าน Tealerland น่า เสียดายนะครับประกาศ
The items have warned us to send this message and to also
ให้กับคน ลูกค้ารู้มั้ง หูนี่หุ่น
all employees have been laid off.
เหรอ สยองใช้เล่นเหมือนกันนะ
We apologize for this inconvenience, but we had no choice.
พนักงานโดนปลดหมดเลยต้องขออภัยในความไม่สะดวกแต่เราไม่มีทางเลือกนะครับ
However,
ข้อความสุดท้าย
will know that there's a storage facility located beneath Teelerland. In the last century,
ไม่กี่คนจะรู้ว่ามีสถานที่ ที่หนึ่งที่อยู่ใต้
we asked for
Tealerland
It has been unused for years and it will remain unused.
แล้วเขา บอกเลยนะ
We will take care of this facility later. Thank you
ปล่อยเอาไว้ตรงนั้นอย่าเข้าไปยุ่ง เข้าใจไหมครับ โอ้โห เปิดมาน่าสนใจแล้วผมนั้นประกาศบอกว่ามันมีที่ที่หนึ่งอยู่ใต้ Tealerland อย่าเข้าไป ยุ่งนะเดี๋ยวเรา
December second, nineteen eighty-eight.
จัดการเอง แต่ว่า
Your brother and co-founder, Teal Ortel, went missing.
เราจะเข้าไป ยุ่งใช่ไหม <laughs>
Authorities searched for days,
โอเค
weeks, months, nothing. They were never able to find him. Shortly after Teal's disappearance on the twenty-eighth, your company's workplace was brutally slaughtered by a machine.
เขาบอกว่าพี่ชายน้องชายเราหายตัวไป ตำรวจหา ตัวไม่เจอ
It led to a lawsuit and eventually forced you to shut down and abandon your amusement park. You locked away the storage facility and set out to destroy the park, but it never happened.
เกิดเหตุการณ์หุ่นฆ่าคน
After the incident, some put the blame for your brother's sudden disappearance on you.
ทำให้ร้านต้องถูกปิดไป
Others thought it was a hoax. You thought he was dead.
โอเคผมนะ เราเลยจะมาสำรวจ รู้สึกว่ามันจะเป็นร้านของเราด้วยป่ะ บอกว่าเป็นร้านของคุณเมื่อกี้ ถ้าดูไม่ผิด
Now I raise a simple question for you, David. It marks fifteen years since you've last seen your brother.
อืม ขอถามหน่อยนะ เดวิด สิบห้าปีแล้วที่
Do you think he's still missing?
คุณเห็นพี่ชายน้องชายรอบสุดท้าย คุณคิดว่าเขายังหายตัวไปอยู่เหรอ หรือว่าตายไปแล้ว แต่สิบห้าปีก็ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะมั้ง Tealerland ผมนะ ท้ายผมเดานะเราจะได้เจอศพพี่ชายน้องชายเรา อยู่ใต้เนี่ยแหละ ที่ เราจะไปหาใช่ไหม
I'm in. I'm here. I'm beneath.
Holy shit คุณมีโอกาสเดียวที่จะ heal what ทำไมมีแค่โอกาสเดียว แต่มันหรูมากเลยเนี่ยที่ว่าเกมเกรด A เก็บตังค์นี่เล่นฟรีเนี่ย ตัว demo ไม่แน่ตัวเต็มมาจะต้องเสียตังค์แต่ผมดูจากกราฟิกแล้วมันแลดูหรูเกินกว่าจะเป็นเกมฟรีจริงเว้ย โอเค
There should be a ladder leading you down.
โอเค คืนนี้เป็นคืนแนะนำผมนะ โอเค กด right click เพื่อที่จะ advantage มันน่าจะมีบันไดที่จะพาคุณลงไปข้างล่าง โอ เค
Watch to the left and right of you. They will try to climb up to get a hold of you.
What มองดูฝั่งซ้ายขวาของคุณให้ดี พวกมันจะพยายามปีนขึ้นมาหาคุณอ้าว พวกมันนี่คือใคร
But your flashlight should scare them away.
แต่ว่าสามารถใช้ไฟฉายเพื่อหลอกมันให้ไปได้ อ๋อ ใช้ไฟฉายเพื่อไล่มันไปใช่ไหม เราต้องหันซ้ายหันขวาเพื่อส่องไฟฉายไล่ ถ้าเกิดว่ามีใครปีนขึ้นมาจากทางซ้ายทางขวาที่เราปีนบันไดลงอยู่ มันบอกว่าเราปีนบันไดลงไป แต่จะมีตัวอะไรไม่รู้ปีนขึ้นมาข้างบนจากซ้ายหรือขวา โอ้เวลาลงแป๊บหนึ่งแล้วไฟฉายมันจะ reload นี่เอง โอเคครับผมนะ ส่องให้แน่ใจแล้วมองได้ถึงข้างล่างไงดีวะ งั้นต้องมองให้ถึงข้างล่าง เรามองขึ้นบนขึ้นล่างได้ประมาณนี้ผมในระยะการมอง ทุกครั้งที่ลงไฟฉายจะติด cooldown ดังนั้นถ้าลงไปจะเออาจจะส่องไม่ทัน ค่อยๆลง <laughs> เปิดมาก็อย่างนี้เลย เข้าใจง่ายดีนะ ผมชอบอยู่ ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก มาถึงก็เล่นเลยแค่ รู้สึกว่ายิ่งเราลงเยอะมันยิ่ง cooldown นานนะ ถ้าเราลงแป๊บเดียวรู้สึกว่า cooldown จะไม่เอาไม่ไม่พอกัน โอเค รู้สึกว่าตอนลง cooldown จะพอกันทั้งก็ลงไปเยอะเลยก็ ตอนแรกมันน่าจะไม่มีอะไรป่ะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นอะไรผมเนี่ย เคยังเสียวแม่ง <laughs> ได้ได้ มันไม่ได้อยู่ล่างขนาดนั้นใช่ไหมอุ้ยมันจะมีตัวอะไรวะ ความน่ากลัวคือผมไม่รู้ว่ามันจะมายังไง แล้วผมจะเจอตัวอะไร โอ้ นั่นพื้นปะใกล้ถึงพื้นแล้วมั้งเนี่ย ผมจะมองดู มันไม่น่าจะโผล่มาจากข้างบนใช่ไหมล่ะ มันบอกว่ามันจะปีนขึ้นมาจากข้างล่างดังนั้นถ้าเกิดเราจะมองก็ต้องมองซ้ายล่างกับขวาล่างอะเนาะ ปีนเนี่ยใกล้ถึงตรงกลางแล้ว คือโคตรค่อยๆอ่ะกูกลัว ไม่รู้มันจะมาแบบไหน โอเค ไปเยอะๆนิดนึง ยังไม่เห็นอะไร ส่องข้างบนด้วย เดี๋ยวมันโผล่มาข้างบน เห็นเงาเหมือนเป็นลูกตานะมันอะไรวะ ผมผมตาฝาดไปเอง เนี่ย ตรงสีขาวเหมือนเป็นลูกตาทุกท่านอาจจะไม่เห็นกัน เสียวแม่งว่ากูจะหลอนไปเองก็ได้ ยังไม่เห็นตัวอะไรเลย ผมแม่งกลัวค่อยๆกระดึบกระดึบแล้วก็ส่องไปเรื่อย เคี้ยวบรรยากาศแม่งได้อะเอาเรื่องเว้ย ใกล้ถึงครึ่งแล้ว ถึงครึ่งแล้วจะมีตัวอะไรบ้างยังไม่เห็นอะไรเลย ไอ้เวดิ หรือมันแค่สอนว่ายังไม่มีตัวอะไรมาหลอกบอกว่าขอบอกหลอกให้กูกลัวปะเนี่ย ยังไม่เห็นอะไรเปิดเสียงฟังด้วยเปิดได้ยินเสียง ไม่มีอะไรเลยไอ้วิทยุเวแม่งหลอนกูกลัวป่ะวะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแบบเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรกูได้ยินเสียงนะเว้ยอย่านะเว้ย ยังไม่เห็นอะไรเลยวิทยุแม่งหลอกกูปะเนี่ย หลอกกูตายใจแล้วไปฆ่ากูตอนท้ายเวนี่ ไฟฉายมันกระพริบอย่างนั้นวะ ไม่เจอไม่หาไม่เจอ มันไม่มีอะไรเลยอะ Come on man จะมาก็มากูเล็งอยู่วีเวน แม่งเอ้ย โอ้โห กูเก่งเฮ้ยกูเก่ง กูจะมากูก็มา จะถึงกันนะเว้ย ไอ้ห่านี่ไม่ต้องรอหรอกกูตอนท้ายแน่เลย โหแต่ว่า กูนั่งเกรงตั้งแต่แรกลงมาไม่เห็นอะไรเลย พอพออย่าไปเยอะอย่าไปเยอะ ไม่เห็นอะไรเลยอะ ไอ้ห่ามึงหลอกกูปะเนี่ย ผมว่าแม่งไม่มีอะไรแล้วแม่งหลอกให้กูกลัวไอ้เวร มันไม่มีอะไรจริงๆนะนี่มันจะถึงกันนะเว้ยถ้ามันจะมามันต้องมาได้แล้วป่าวะ แม่งหลอกให้กูกลัวแน่เลยแต่ถ้าวางใจเดี๋ยวกูจะโดนอีกกู ไอ้เวรไม่มีอะไรเลยมันจะถึงแล้วเนี่ย ฮะ This motherfucking bitch มึงหลอกให้กูเกรง
The office.
ไม่แต่เราอาจจะต้องลงมาหลายวันก็ได้นี่เป็นวันแรกไม่แน่ ทุกครั้งเราจะจะลงมาตรงเนี้ยเราต้องลงบันไดเว้ยแล้วพอวันหลังๆมันจะออกมาอะไรแบบเนี้ยวันแรกอาจจะยังไม่มาแม่งหลอกให้กูเกรง ไม่มันก็แค่อาจจะให้เตรียมตัวไว้ก่อนโหนี่มันที่ไหนวะเนี่ยเรามาทำที่นี่ ตอนนี้อยู่ในออฟฟิศแล้วเหรอดีมากกด right click เพื่อ Advanced Tag โอเคอันนี้อะไร Disassembly คืออะไรอ่ะ
You're gonna need that computer later, but for right now, we just need to assemble the lure.
โอเคคุณต้องการคอมพิวเตอร์ทีหลังแต่ตอนนี้เราต้อง set up lure ตัวล่ออะไรเงี้ยเหรอคืออะไร
So go ahead and go to the supplies room. It's to the left of the hall.
หืม โอเคไปที่ supply room left to the hall นี่ปะ left to the hall supply room เปิดประ ตูโอ้โหต้อง
Just so you know, you should always check for people before going through any doors.
เดินด้วยเห รอ ภาพแม่งสวยจริงๆนะจริงๆฮะ Just so you know, always check the keyhole โอเค ก่อนที่จะเข้าไปทุกประตูต้องคอยเช็คที่รูกุญแจก่อน ก่อนที่จะเข้าไปใช่ไหม
The robots are weird, and the way you stare at them can cause some weird behavior.
อ๋อ หุ่นยนต์มันแปลก ถ้าเกิดว่าจ้องมันจะทำให้มันทำอะไรแปลกๆ ก็ก็ต้องห้ามจ้องบอกว่าวะ
Same applies to the hall.
ฮอก็เหมือนกันก็คือ
The dragon one, uh, Tealer.
ตัวที่เป็นมังกรชื่อว่าทีเลอร์ โอเค นี่นะเป็นตัวเอกของซีรีส์นี้เนาะ
Only one that will attack you if you stare for too long.
อ๋อ มันเป็นตัวเดียวที่โจมตีแกถ้าเกิดว่าแกจ้องมันนานเกินไป โอเค
All the others will do the opposite if you don't keep constant eye contact on them.
ตัวอื่นจะทำตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าเองไม่จ้องตามมัน ก็คือทีเลอร์มังกรนี่ต้องอย่าจ้องมันนาน แต่ตัวอื่นต้องจ้องให้นาน โอ เค
Don't ask me, I don't know why it happens.
อย่าถามตัวตัวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมก็น่า ดิ
You're going to need to assemble the lure, grab parts lying around and put them together.
Got it.
Got it โอเค เราต้องแบบว่ารวบรวม เราต้องติดตั้งรัวตัวล่อ ต้องไปหาชิ้นส่วนที่อยู่รอบๆ แล้วก็มารวมกัน แล้วชิ้นส่วนนั้นมันอยู่ที่ไหน เราต้องไปที่ไหน ห้องนี้ปะโอ้ ลืมเช็ค keyhole โอ้ อย่าจ้องมันนาน อย่าจ้องมันนาน โอเค อ่า นี่ปะชิ้นส่วน โอเค
There's one.
นั่นอันหนึ่งอัน อันนี้อะไร นี่อะไร เฮ้ย อย่ามองนั้น อย่ามองนั้น นี่อะไรอ่ะ นี่อะไร ไม่รู้ แต่น่าจะครบแล้วมั้ง มันต้องจ้อง keyhole keyhole อยู่ตรงไหน มันบอกว่าเราต้องจ้องไปที่ keyhole ก่อน แล้วจ้อง keyhole ยังไงอะโอ้ชิ้นส่วน
Another piece.
โอเค จ้อง keyhole ยังไง อ่ะ กลับมาที่เดิมแหละ W นี่คือเช็ค โอ้ ไม่มีสัญญาณ อ๋อ ต้องดูว่าทีรัวถูกติดตั้งอย่างสมบูรณ์แล้วยังยัง ตอนนี้อย่าเพิ่งเล่นคอม โอเค E นี่อะไร เออ นี่ไง ต้องจ้อง keyhole จ้องยังไงอะนี่คือจ้องแล้วเหรอ จ้องยังไงวะ ยังไม่เห็นอะไรเนาะ อ๋อ ต้องคอยเช็ค keyhole เมื่อกี้คือ keyhole ใช่ไหมอย่างเดียวเนาะ งงวะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เรายัง เออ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 อ๋อ นี่คือเราถอดชิ้นส่วนจากตัวมันมานี่หว่าโหยว่าไปมันเริ่มจ้องมันจ้องมาที่เราบอกว่าวะกูออกก่อนแล้ว
Finally.
fuck this shit I'm out อืม เนี่ย มันจะมี keyhole ก่อนที่เราจะออกจากตรงนี้ เราต้องคอยจ้องว่ามีตัวอะไรจะมาเปล่า ถ้ามีตัวอะไรมาแล้วค่อยออกอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ โอเค น่าจะเป็นอย่างนั้น ผมเริ่มจะเข้าใจแล้ว ถอดชิ้นส่วนมาเรื่อยๆ เย้
There we go.
อ่ะ โอเค เราถอดไปหมดแล้วเนาะ There we go เรียบร้อย โอ เค
Go back to the office and log on to the computer for And then we can control him there.
โอเค เราต้องกลับไปที่คอมพิวเตอร์แล้วก็ log on นี่ไงก่อนออกก่อนเข้าก่อนออกนี่ไง แล้วเข้ามาในห้องนี้ก่อนเข้าก่อนออกต้องคอยเช็คมีใครอยู่เปล่าโอเคถ้าไม่มีแล้วค่อยออก กด E เพื่อเช็คครับผมนะ ต้องเช็คทุกครั้งก่อนเข้าก่อนออก ถ้าเป็นไปได้โอเค บอกว่า log on คอมพิวเตอร์เพื่อที่ว่าเราจะได้ควบคุมมันได้ฮะ เราจะควบคุมตัวมันเนี่ยนะ
Bingo. There should be overlays telling you which keys to press to move it.
น่าจะมี overlay ที่จะบอกว่าคีย์ไหนที่คุณต้องกดเพื่อให้มันเคลื่อนไหว What
Stay close to a threat for long enough, their lure percentage will go up, and they will eventually follow you.
อืม
It's as simple as that.
เราต้องแบบว่าให้ threat gauge มันพอรัวเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มแล้วมันก็จะตามเราแค่นั้น คือเรามาเพื่อล่อมันใช่ไหม
You'll need to lead them into the rooms behind the red doors on the map to contain them.
คุณต้องล่อมันไปที่ห้องด้านหลังประตูสีแดงใน map เพื่อที่จะได้จับกลุ่มมันอะไรเงี้ยเหรอ
Look, there should be a prototype bot somewhere around. It's harmless, use it to practice luring on.
อือฮะ โอเค มี prototype bot ที่ไหนสักแห่ง มันไม่ทำอะไรคุณ มันเป็นแค่เอาไว้ซ้อมไม่เฉย โอเค confirm โอเค เราจะต้องไปล่อมัน อ๋อ คือกดเลื่อน แล้วกดซ้ายขวา โอเค เราจะล่อมันมา นี่ไง คือเราจะล่อมันให้เกจเต็ม ปึ๊บ แล้วก็จะล่อมา โอ้ มานี่มานี่ถึงยัง เอ๊ะ ต้องล่อไปไหนอะประตู ประตูแดง อ๋อ นี่ป่ะ นี่นี่นี่ปึ๊บ โอเค กด E อ้าว ไม่ทันเหรอ อันนี้น่าจะไม่ทัน มันหมดเวลาก่อน โอเค ต้องทำไปเร็วกว่านี้ นี่คือเราควบคุมหุ่นตัวนี้เพื่อไปล่อหุ่นตัวอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยแหละ โอเค อยู่ตรงนี้แล้วก็รัว โอเค เมื่อกี้เราเห็นแล้วประตูแดงอยู่นู้นผมจะรีบไปกันฮึบ โอเค go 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 วิ่งวิ่งเร็วๆก่อนที่มันเกจมันจะหมด ถ้าเกิดเกจสีแดงหมดมันจะไม่ตามเรา เราต้องรีบไปตอนที่เกจเรายังไม่เต็ม โอเคฮึบปึ๊บ
Nice.
เรียบร้อย
There's always a risk when luring things, as malicious code can be transmitted.
รอได้ ดีมาก แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงเวลาที่เราล่อสิ่งต่างๆมา โค้ดที่มันน่ากลัวบางทีอาจจะถูกส่งเข้ามาด้วยแหละ
Always keep moving, but if it does happen to, you know, get infected,
คุณต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นรู้ไหม แบบว่าติดเชื้อขึ้นมาอะไรอย่างนี้
firewall panel in the supplies room. The infected file will have an obvious name.
มันจะมี firewall panel อยู่ที่ supplier room ไอไฟล์ที่ติดเชื้อมันจะมีชื่อที่ค่อนข้างจะบอกได้
Select it and it'll be rebuilt.
ใช้มันเลือกมันแล้วมันก็จะรีวิวใหม่
I think that's all the info I have for right now.
โอเค ตอนนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ฉันมีตอนนี้
Let's call it a night, check everything on the checklist, And get out.
เลิกคืนนี้ก่อน อืม เช็คทุกอย่างที่คุณมีใน checklist แล้วก็ get out ได้แล้ว โอเค แล้วเช็คยังไงอะ checklist นี่ไง โอเค learn the rope อืม leave
Finally, I'm heading out.
อืม ในที่สุดก็ได้ออกก็ที โอ้ เย่ตอนนี้ยังไม่เจออะไรผมนะแต่ผมสัมผัสได้เลยถึงความน่ากลัวที่น่าจะเป็น เสร็จไปแล้วผมนะ เอาไปว่า part นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมนะ มีความน่าสนใจอยู่ว่าเราจะเจอกับอะไรถือว่าได้มาลิ้มรสเล็กๆน้อยๆ ผมดูแล้วแม่งต้องหลอนแน่เลยว่ะไอตอนลงกระไดก็ทีหนึ่งทุกครั้งผมว่าทุกครั้งที่เข้าไปแม่งต้องลงกระไดแน่เลย เอ๊ะหรือผมคิดไปเอง ตอนแรกไม่เจออะไรแม่งหลอนกูเกรงตั้งนานนี่เว้ยเด้ <laughs> โอเคผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานที่ผมได้เกิดใครใน part ต่อไปไว้ก็กดไลค์กันเยอะผมนะ เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจ เราจะมาเล่นต่อให้จบ demo กันเลยผมนะสำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye and good night.